สวัสดีครับ พบกับหนูเช่นเคยนะครับสวนเพาะรักอยุธยานะครับ วันนี้มาอีกแล้วมาเดินเล่นกันดีกว่า <laughs> แนะนำสวน แนะนำเดินเล่นนี่บอนผ่าเองกับมือเลยนะจ๊ะนี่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  เริ่มกันเลยนี่ บอนผ่าเองกับมือเลย ไอ้แต้มแต้มชายชนแต้มแต้มเนี่ยไปหมดแล้วไปขาย เอาไปขายเนี่ยพาเล่นๆไปขายวันอาทิตย์ที่ตลาดหลวงปู่ทวด เอามีบอนติดไปมั่งเป็นหน้าไม้ นี่ เหลือเขียวๆแล้วแดงๆคัดไปขายหมด <laughs> บอนหนูนี่เลี้ยงนอกตู้นะนี่นี่แม่พันธุ์อยู่นู่น ผ่าเองเลยผ่าหัวเลย นี่นะแม่พันธุ์เนี่ยบอนมีอยู่แค่นี้แหละอยากโชว์ <laughs> โอ้โหมีแค่นี้มึงอยากจะโชว์อีก นี่แหละ นี่นี่นี่บอน อันนี้ก็แม่พันธุ์นะอะไรนะอันนี้ต้นนี้เลยนะมณีล้อมเพชรไง มณีล้อมเพชรมั้งหนูจำไม่ชื่อไม่ได้ละ เน้นขายอย่างเดียวไม่เน้นชื่อนี่ผ่ามาสวยเลยต้นนี้ นี่เก็บไว้ อันนี้ชัยโชนนี่ไม่แต้มแล้วนะ บอนเด็กๆบอนเอาไปติดขายไปนวม ขายถังทุกไม่กี่บาทนะจ๊ะ วันอาทิตย์ได้มีไม้แตกแปลกๆไปมั่งนี่ อันนี้ก็นู่นเขาให้เคลียร์สวนมันก่อน ให้หนูเคลียร์ตอนแรกตรงนี้เป็นซิงโกเนียมหมดเลยเป็นแปลงซิงโกเนียมเลย ให้เคลียร์เขาจะปลูกพวกดิฟเฟน ไม้ใหญ่ดิฟเฟนตระกูลดิฟเฟนบาเกีย นี่ ยังอยู่กำลังทำจำนวนอยู่นะจ๊ะเฮอริเคน กับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลิ้นมังกรเฮอริเคนกับเจดี
โครงไก่น่องไก่ปีกไก่รถไก่มากันแล้วนะค่ะ
นะโครงไก่น่องไก่มาอีกแล้ว นี นำเสนอฟลอริดา
มีกุ้งสดปลาหมึกสด
เอ็นเป็นอะไรเลยแต่ออกหน่อแล้ว นี่ฟลอริดา ปลูกมาปีกว่าตั้งแต่น้ำท่วมปีนู้น เพิ่งจะได้ลูก โอ้โห ซื้อมาก็แพงแพงตอนนี้ราคาไม่เท่าไหร่แล้วนี่ฟลอริดานี่หน่อใหม่ นี่หน่อหนึ่งมาแล้วนี่นี่นี่หนูได้แล้ว หนูได้หน่อแล้วหนูได้หน่อแล้ว แล้วก็นี่ โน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 มีหน่อแล้วนะหนูมีหน่อแล้วนะพี่ๆที่ซื้อไปกันมีหน่อมั้งยัง นี่ของหนูมีหน่อแล้วนะ เดี๋ยวขุดหน่อมาแบ่งขายเดี๋ยวขุดหน่อมาแบ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วแดงอินโดก็มีหน่อเหมือนกันแหละแต่ยังไม่ได้ขุดเลย แดงอินโดมีอ๋อมีต้นนู้นต้นนู้นมีหน่อ นะจ๊ะแล้วก็มีกล้วยด่างอันนั้น อยู่ตรงนู้นอ่ะมันยังไม่มีหน่อ น่าจะเป็นน้ำว้าครอบน้ำว้าด่างหรืออะไรนี่แหละแต่ไม่มีหน่อ นี่เซเลนลุ้น ต้นนี้เซเลนลุ้นไม่ได้ขายนะจ๊ะไม่รู้มันจะด่างไม่ด่างมาลุ้นไว้ก่อน เพราะว่ามันมาจากแม่ด่างหนูก็ซื้อเก็บไว้ เพื่อมันด่างขึ้นมาราคาเติม นี่โชค เนี่ยโชคเพิ่งจะเปิดเขียวเพื่อเปิดด่างเนี่ยเดี๋ยวรอไล่สีแล้วเปิดด่างแล้วก็เดี๋ยวไล่สี นี่โชคต้นใหญ่ เป็นโชคโบราณนะแต่โชคไซส์เก่าสมัยเก่าโชคโบราณโชคมันใหญ่มากเลย ใบก็มีเสียบ้างตามอายุ นี่ให้ดูโชคมันใหญ่ ฝักไปแล้วหนึ่งฝัก เพาะไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอฝักพวกนี้ผสมต่อ นะจ๊ะ ก็พามาดู พามาเดินไปเรื่อย อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ นี่รอเดี๋ยวจะยกยอดแล้วเดี๋ยวตัดยอดแล้วมาขายให้ เงินหนาใบกลมด่าง นี่ พาเดินเล่นก่อน <laughs> นี่บุตรยกยอดไปแล้วดูออกไหมออกไหม ดูออกไหมนะโอ้โห ด่างใบไม่ด่างใบมั้งเนี่ย หัวจะปวดวันๆมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเหอะอย่างเงี้ย ตายเลย อ่ะเน่มาเข้าเรื่อง <laughs> พี่ก็บอกมาชมสวนอะไรแป๊บเดียวมึงมาเข้าเรื่องเงี้ย
มาค่ะเยอะ
อ่ะนี่ยังอยู่นะโชคต้นนี้ขายนะ ต้นนี้ขาย ต้นนี้550ส่งฟรีนะครับต้นนี้นะ
สวยนะ
สวยแล้วนะเริ่มสวยแล้วนะใบใหม่ กำลังมา ต้นนี้ใบใหม่ก็มาแล้วต้นนี้350ส่งฟรีนะครับ คู่นี้นะต้นนี้550ต้นนี้ 350นะครับ
มันจะเท่ากันแล้วนะพี่
มันเริ่มเท่ากันแล้วนะ350แบบเดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะ ส่วนต้นนี้
แปลกนะมันจะเท่ากัน
19999นะครับ1,999 บาทส่งฟรีเลขสวยใครได้ไปสวยเลยดูสีมาแล้วนะ สีมาแล้วนะดูลายแค่ชัดนะ วันนี้ซูมให้ลายชัดๆเลย คลิปสั้นมาแกอ่ะไปต่อคลิปสั้นแม่ค้าเขายิบมาให้เมื่อกี้ นี่พาไปดูนี่พวกซิงโกเนียมนี่เขาเรียกออมชมพูพิงสปอร์ตนี่กระถางอะ นี่ ให้ดูใบอะไรก่อนนี่พิงสปอร์ตอันนี้พิงสปอร์ต
ข้างละเลื้อย
ออมชมพู อันนี้ออมชมพูติดมาเบิล พิงสปอร์ตติดมาเบิลนะครับแล้วก็อันนี้ก็พิงสปอร์ตกับออมชมพูปนกันกระถางหน้าแปดนะ แม่ค้าบอกว่า250ส่งฟรีแต่ถ้าใครมียอดเอาแค่200พอนะครับ กระถางหน้าแปดเป็นพุ่มๆเลยนะ ถ้าใครมียอดเอา200พอแม่ค้าบอกนะ แม่ค้าบอกอย่างนี้ส่วนนี่เผื่อใครชอบอีพิ ด่างขาวนี่ใบใหม่ล่าสุดนะลายเหมือนทหารเลย ลายสวยมาก นะครับแป๊บนึงนะครับ ขออภัยด้วยจ้ะตวาดหมา นะก็อีพิ ด่างขาวนี่ต้นนี้ขอ380ส่งฟรี นี่เลื้อยแล้วนะเกาะเรียบร้อยแล้ว เกาะหลักแล้วเรียบร้อยให้ทั้งหลักทั้งไอ้นี่เลยนะกระถางทั้งหลัก ทั้งต้องไปกระถางด้วยสิ ให้ทั้งหลักทั้งกระถางเลยนะครับ เกาะหลักเรียบร้อยแล้ว ใบใหม่ล่าสุดหลายสวยมากเลยเหมือนทหารเลย นะจ๊ะ โอเค
ชมพูญี่ปุ่นค่ะ
เท่าไหร่ครับ
เท่ากันนะ
นี่นะจ๊ะออมชมพูญี่ปุ่น มีหน้าแปดนี่มี3กระถาง4กระถางเนี่ย <coughs> มันจะอยู่ปนๆกันเดี๋ยวมันจะดูไม่ออก นี่นะจ๊ะออมชมพูญี่ปุ่นกระถางละ250ส่งฟรีนะถ้าใครมียอดก็200นะครับไปกระต้นอื่น200มี4กระถางนะครับออมชมพูญี่ปุ่นเดี๋ยวหนูให้ดู ใบน่ารักน่ารักเลยนะ กลมๆป้อมๆอันนู้น นี่นะนี่กระถางที่1กระถางที่2อันนู้นกระถางที่3นะครับ อันนี้กระถางที่4นะใครอยากดูรูปเพิ่มเติมมาแชทมาได้ นะครับจังเท่าไหร่จังอะขายเท่าไหร่ ใบเลื่อยยังอยู่2กระถางนะ330ส่งฟรีจ้ะ ใบเลื่อย330ส่งฟรีจังก็มีนะจังด่าง จังแคะด่างนะครับขายเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วขาย330เหมือนกันจัง330นะมี3ต้น ต้นใหญ่ขายเท่ากันใช่ไหม เท่ากันใครเอาก็ต้นใหญ่มาก่อน330จังด่างไม้อยู่ในร่มได้ประมาณ8เดือนเลยนะในห้องน้ำอ่ะวางในห้องน้ำได้8เดือนเลยนะ
หน้าห้องน้ำนะ
หน้าห้องน้ำมาได้เลยนะ ไม้อยู่ในร่มได้เลยนะจ๊ะ330บาท ส่งฟรีนะครับจังด่างจังด่าง ส่วนขวักนี่มี2ต้นนะขวักมรกตด่าง เอาไป400พอนะครับ400ส่งฟรีเลยนะ400ส่งฟรี นี่นะอันนี้ต้นที่1นะมีหน่อมาแล้วนะหน่อมาแล้ว หน่อมาแล้วหน่อด่างด้วยนะเห็นแล้ว นะ
พี่รีบเลยนะ
400ส่งฟรีนะ กระถางก็400ส่งฟรีนี่กระถางที่1อันนี้กระถางที่2 400ส่งฟรีที่ขาวๆนี้เมื่อวานหนูพ่นน้ำยาเชื้อราไว้นะ พ่นยาเชื้อราไว้ให้ ก็เลยวันนี้เลยไม่ได้ฉีดไม่ได้ขัดไม่ได้เช็ดเลย แล้วก็ส่วนขวักดำยังอยู่2กระถางกระถางละ100นะครับถ้าใครเอาต้นเดียว ก็150นะครับแต่ถ้าใคร รวมกับต้นอื่นก็ไป100เดียว นะ ก็ซื้อ300ส่งให้ฟรีเนาะแล้วก็นี่ อันนี้อะไรนะเทพมงคลเทพเศรษฐี150บาทนะครับแต่ถ้าใครเอาต้นเดียวก็ ขอค่าส่ง50บาทเทพเศรษฐีนะ เทพเศรษฐี วินสันยังอยู่2ต้นนะ350บาทส่งฟรีนะครับเศรษฐีวินสันนะ มันเป็นน้ำยาเชื้อราหนูไม่ได้เช็ด เพิ่งฉีดไว้ก็ดี นะจ๊ะ นี่นะต้นนี้ต้นที่1นะ350ส่งฟรีนะครับนี่ต้นที่2ให้ดูลายชัดๆหนูขยับให้250ส่งฟรีนะครับ เศรษฐีวินสัน อันนี้ยังอยู่นะอันนี้ White Princess กับ Pink Princess White Princess กับ Pink Princess นะครับกระถางละ250บาทส่งฟรี
ใครมียอดก็เอาไป200เนี่ย
ใครมียอดเอาไป200พอนะ ใครมียอดเอาไป200พอนะครับ White Princess กับ Pink Princess นะ บางทีราคาบอกหนูด้วยหนูลืม บางทีก็งงๆสมองตื้อไปแล้ว White Princess นี้250ส่งฟรีนะแต่ถ้าใครมียอดเอาไป200พอนะครับแล้วก็อันนี้ Pink Princess Marble แต่ไม่ใช่ Marble King นะ แต่มันสวยอะสวยดูให้ดูลายล่าสุดใบล่าสุดเนี่ย ให้ดูลายนะจ๊ะ250ส่งฟรีแต่ถ้าใครมียอดไป200นะครับผม นะ เฉพาะคลิปนี้นะจ๊ะ อันนี้เอาไป230 บาทนะฮะ ประกายดาวมี2ต้นเหลือ2ต้น อันนี้ใบไม้กายแล้วนะ เนี่ยกายแล้วนะกายแล้วนะเนี่ยกายแล้วนะ230 บาทส่งฟรีนะครับประกายดาว นี่นะ ส่งฟรีนะนี่ต้นหนึ่งเดี๋ยวหนูขยับหน่อย230 บาทส่งฟรี นี่ ส่วน อันนั้น อีพีด่างขาวไอ้ภูชลุด่างขาวยังไม่ขาย มันยังไม่เกาะดีนะแล้วก็เนี่ย อะไรนะ อะไรปลาหมอนะ เหงือกปลาหมอก็ขายกระถางละ100จ้ะมี2กระถาง เหงือกปลาหมอแล้วส่วนนี่บุตรไปแล้วนะครับหมดแล้วนะบุตรสลาคาม2ต้นนี้ก็ไปแล้วแต่พี่เขายังไม่ให้ส่ง พี่โอนตังแล้วยังไม่ให้ส่งนะไปเรียบร้อยแล้วบุตรหมดนะจ้าเรื่องนี้บุตรหมดแล้วนะ แล้วก็มีอันนี้ขายเท่าไหร่นะ อันนี้ขาย300ส่งฟรี บอนกระดาษก้านดำนะจ๊ะเหลือต้นเล็ก ยังไม่ไปก็คงต้องเก็บไว้ก่อน รอให้ออกหลายๆใบค่อยไปขายพี่ๆต่อนะ โอเคก็มีอัลโบนี่อัลโบตัดไปเยอะแล้วรอออกจากตู้ อัลโบต้นนี้ยังอยู่นะหนูขายอยู่7วันนี้ให้600ส่งฟรีนะถ้าใครชอบ ออเรียไม่ใช่อัลโบออเรียใครชอบนะ600ส่งฟรีแต่ใบใหม่ด่างไม่เยอะเท่าไหร่บอกกันตรงๆด่างประมาณตรงนี้นี่ ตรงนี้ด่างให้ตรงนี้นะ เราไม่ปกปิดไม่มิดไม่ปกปิดนะจ๊ะบอกกันตรงๆเลยว่าด่างประมาณนี้ เอา600ส่งฟรีพอออเรียต้นนี้นะใครชอบเอาไปเลยจ้ะ ไม้มี1 2 3 4 5ใบแล้วเป็นไม้ยอดนะครับผม ออเรียส่งฟรีครับผม ก็ พาเดินเล่นต่อประกายดาวก็ยังอยู่นะ ประกายดาวกระถางละ900นะครับ ลองดูนะเผื่อมีพี่ท่านไหนชอบเนาะ กระถางละ900นี่ กระถางนี้900นะครับส่งฟรีนะ ขู่อีกแล้วขู่อีกแล้วแม่ค้าขู่อีกแล้วไม่เอาจะยกยอดแล้วนะ ประกายดาวต้นนี้900ส่งฟรีนะครับนี่ใหญ่มาก ต้นนี้ก็900ส่งฟรีนะจ๊ะให้ดูลายก่อน จุดขาวๆนั่นเป็นน้ำยาเชื้อรานะหนูฉีดเมื่อวานนี้900ส่งฟรีนี่ก็900ส่งฟรีกายดูนะ กายแล้วนะ กายแล้วต้นใหญ่ด้วยนะ กายแล้วต้นใหญ่ด้วยกายต้นใหญ่ๆเงี้ยหายากนะจ๊ะ มันจะไม่ใหญ่เท่านี้ที่มีอ่ะเดี๋ยวพาไปดูของกายหนู <laughs> กายหนูต้นนิดเดียว เนี่ย ก็เหมือนในคลิปที่แล้วที่พี่เอาไปก็นากากายของหนูต้นนิดเดียวเนี่ยพอกายแล้วจะเหลือต้นแค่นี้ แต่นั้นต้นใหญ่กาย สวยมากนะครับผม โอเคนี่ผาเดินชมต่อนี่ไทคอนรอทำ รอตัดนะจ๊ะ ไทคอนเลี้ยงใส่เข่งไปเลยไทคอนใหญ่ๆเงี้ยใส่เข่งเลยนี่ออกที2ยอด3ยอด นี่รอตัดยังไม่ได้ตัดเลย แม่ค้าบอกตัดไม่ทันมือให้ทันเป็นระวิงในตอนนี้ นะก็ยังอยู่เศรษฐีอ่างทองวันนั้นขายเท่าไหร่นะ ฮะ เศรษฐีอ่างทองอยู่นะครับ800ส่งฟรีนะ เศรษฐีอ่างทองขอ800นะเป็น
สวยนะ
สีทองทองเลยนะเนี่ย
สีทอง
เศรษฐีอ่างทองใครอยู่อ่างทองรับไปเลยจ้าจะได้เป็นเศรษฐีของอ่างทอง อ่ะพาเดินอันนี้มันไม่สวยยังไม่ขาย ปกติขายแล้วดูมันเหมือน มันยังไม่สวยหนูยังไม่ขายหนูขายถังละ100แต่ยังไม่สวย นะก็นี่ขาย200ออมชมพูพาเดินเล่นก่อน แล้วก็นี่พญานาคราชเขียวด่างใช่ไหม เขียว ด่างแดง250ส่งฟรีนะพญานาคราช นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่330ส่งฟรีใบเลื่อย ส่วนเล็กเชอร์นี้สตอเช็คตัวนี้ยังไม่ขายอันนี้ ยังไม่สวยเก็บไว้ก่อน รอให้มันตั้งก่อนเหมือนมันเพิ่งตัดอ่ะ มันก็เลยสตอเช็คเนี่ย
รากอันนี้แล้วแต่มันยังไม่
มันไม่ตั้งหนูยังไม่ขายให้ ต้องรอให้มันสวยฟอร์มสวยๆก่อนมันไม่ตั้งอ่ะ
ได้มามันไม่สวย
มันไม่สวยเนาะเดี๋ยวไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเพื่อมีจะได้มาลงคลิปหน้านี่ก็ถังละ100ยังอยู่นะ มิวคอนฟิตี้ถังละ100นะเดี๋ยวดูต่อถังหนึ่ง เป็นแบบถังหนึ่ง โอ้โหนี่ ก็ถังละ100อันนู้นก็ถัง200ถัง8อันนู้น200อันนี้100โอ้โห ลาก จึงๆเลย นะแล้วก็มีนี่ขายเท่าไหร่นะ
หอมแซ่บใครมียอดเอาไป50 บาทพอกระถางละ 50
ออมแซบเอาไป50 บาทนะครับใครมียอด ใครมียอดก็นี้เรายังหมดแล้วไม่มี วันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์อยู่ นะครับ
มีแค่นี้เอง
อ่ะยังไง พี่นิรันดร์ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหนูรับโทรศัพท์นะ
เนี่ย
หลุดเลยอ่ะอันนี้ขายเท่าไหร่
100 เดียว
100 เดียว100 เดียว นะครับ
มียอดไปเลยกวัก หน้าเงิน
หน้าเงินนะครับ
ลูกเต็มเลย
โอเคนั้นแค่นี้ก่อนนะมีโทรศัพท์เขาก็ ฝากใครชอบก็แอดไลน์มานะครับ 0909948701 นะครับหรือโทรมาได้เลยนะนี่กำลังจะปลูกต้นไม้กันแล้ว โอเควันนี้คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ อ่ะแม่บึง สวัสดีพี่สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะอันนี้เดินเล่นในสวนสวัสดีครับทำต้นไม้กันต่อ